สวัสดีครับพบกับผมสินพงศ์นะครับทางติดสอยห้อยบอลนะครับก็วันนี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องของเบลเยียมนะครับว่า หมดยุคทองของพวกเขาแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงกันต่อนะครับแต่ว่าก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันไปด้วยนะครับสำหรับ ติดสอยห้อยบอลนะครับก็จะพยายามอัพคลิปบ่อยๆนะครับถ้าสะดวกนะถ้าว่างนะครับอ่ะไปว่ากันที่เบลเยียมเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็แพ้โมร็อกโกไปศูนย์ประตูต่อสองนะนะครับคือยังไม่ตกรอบก็จริงนะครับแต่นัดสุดท้ายคุณต้องเตะโครเอเชียนะครับแล้วสุ่มเสี่ยงกับการตกรอบแล้วถ้าตกรอบครั้งนี้นะครับหลายคนก็คาดการณ์ว่าน่าจะหมดยุคทองของเบลเยียมอย่างแท้จริงแล้วนะครับจริงๆอ่ะก่อนมาทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันก็ต้องบอกว่ายุคทองของเบลเยียมเนี่ยมันก็ใกล้ที่จะหมดแล้วแหละนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นมันก็เริ่มที่จะโรยรากันไปนะครับเหมือนกับที่ เควินเดอบรอยน์เขาพูดแหละนะครับว่ามาฟุตบอลโลกครั้ง นี้เบลเยียมไม่มีโอกาสคว้าแชมป์หรอกนะ
Yeah, that's definitely um, everything is clear
ครับเพราะว่านักเตะมันเริ่มแก่แล้วนะครับเริ่มเลย
there,
จุดพีคกันไปแล้ว
that we handle
นะครับที่เดอบรอยน์เขาบอกเสียดายเนี่ยจริงๆเขาเสียดายครั้งที่ แล้ว
you know, and I'm
นะครับฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่มันกำลังพีคๆกันอยู่อายุ ยี่สิบเจ็ด
five and I have twenty-five.
อายุยี่สิบหก อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆตัวเลยแกนหลักของเบลเยียมเนี่ยก็จะมีพวกเนี่ย
Play that we play.
ติบอลคุกตัวใช่ไหมนะครับสองกองหลังยานแฟร์ตองเก้นเอาเดอไวเรลนะครับเควินเดอบรอยน์เอเดนอาซาอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง
Very
เดอบรอยน์เขาบอกว่าเนี่ยสองพันสิบแปดเนี่ยพีคสุดๆแล้วนะครับแต่เสียดายว่าเบลเยียมเองก็ไปได้ไม่ถึงแชมป์นะครับไปเข้ารอบรองอุตส่าห์ชนะบราซิลได้นะนะครับไปเข้ารอบรองแล้วก็แพ้ฝรั่งเศสก็ได้ที่สามที่สามเนี่ยก็คือดีที่สุดของเบลเยียมแล้วนะครับในฟุตบอลโลกแต่มันก็น่าเสียดายไงที่ Golden Generation ของพวกเขาเนี่ยจะไม่มีแชมป์ติดมือหรือแม้กระทั่งเข้าชิงก็ยังทำไม่ได้เลยแม้แต่แม้กระทั่งรายการเดียวส่วนฟุตบอลยูโรนะครับก็ สองพันสิบหก ก็ตกรอบควอเตอร์ สองพันยี่สิบ ซึ่งมาแข่งจริง สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ตกรอบควอเตอร์นะครับก็ไปได้ไม่ไกลเหมือนกันนะครับก็เป็นจุดที่ คือน่าเสียดายอะนะครับเพราะว่ามันหายากนะครับทีมอย่างเบลเยียมเนี่ยที่มันจะมีซุปเปอร์สตาร์นักเตะเรียกว่าเป็น ระดับสุดยอดระดับโลกอะนะครับมาเกิดขึ้นในยุคเดียวกันแบบนี้นะครับจริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับเบลเยียมเนี่ยก็เคยมี เกือบๆจะเป็น Golden Generation เหมือนกันแหละประมาณช่วงประมาณปี แปดสิบ ถึง ปีประมาณ แปดหก แปดเจ็ด ประมาณเนี้ยนะครับยุคนั้นเนี่ยมันก็จะมีนักเตะอย่างแยนโคลมองใช่ไหมนะครับมีชองมารีพับนะครับมีเอริกแกนเลตและไม่ได้เป็นแกนหลักแล้วก็ประมาณสักปี แปดหก มั้งบอลโลกมันก็มีเอนโซชีโฟที่ตอนนั้นเป็นดาวรุ่งขึ้นมาช่วงนั้นก็ฟอร์มก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับปี แปดสิบ นี่บอลยูโรก็เข้าถึงรอบชิงอ่ะนะครับแล้วก็ปี แปดหก เนี่ยฟุตบอลโลกนะครับก็ ได้ที่สี่นะครับแต่แต่ว่าปีแปดหกอ่ะเอาจริงๆถ้าไปดูไปดูผลงานจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ดีเด่อะไรนะนะครับคือเตะทั้งทัวร์นาเมนต์เจ็ดนัดเบลเยียมแม่งชนะชนะในเก้าสิบนาทีอยู่สองเกมเองคือชนะอิรักกับชนะสหภาพโซเวียตอ่ะนะครับรอบแรกนี่ก็จะไม่รอดอยู่แล้วดีว่าในกลุ่มมีอิรักก็ชนะอิรักมาได้นะครับก็แบบ ไม่คือมันก็เป็นชุดที่มันมีตัวดีๆขึ้นมาแต่ว่าผลงานจริงมันก็ไม่ไม่จริงๆจะว่าไปมันก็ไม่ได้ดีเด่อะไรมากอ่ะนะครับแต่ว่าเบลเยียมเนี่ยปกติมันเป็นทีมระดับแบบเกรด B เกรด B บวกของยุโรปไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหมดยุค Golden Generation แบบนี้ก็คงต้องอีกนานเลยอะกว่าเบลเยียมมันจะกลับมายืนในจุดนี้ได้นะครับคือเบลเยียมเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่เหมือนพวกเยอรมันอิตาลีฝรั่งเศส สเปนอังกฤษ อ่าพวกเนี้ยชาติพวกเนี้ยมัน ด้วยความที่ลีกเขาแข็งแรงนะครับลีกเขาแข็งแกร่งนะครับมันก็จะมีนักเตะดีๆผลิตนักเตะซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกขึ้นมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นบางปีบางชาติไอชาติพวกนี้บางทีมันอาจจะมี แผ่วๆตกรอบแรกอะไรไปบ้างหรือแม้กระทั่งอิตาลีอ่ะคุณดูดินะครับก็บอลโลกก็ไม่ได้ไปมาสองทีหรืออะไรก็ตามแต่แต่อย่างน้อยเขามีสลับได้แชมป์ยูโรบ้างคือมันก็ยังไปเล่นรายการไหนบางทีมันก็ยังแบบได้ลุ้นอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งเยอรมันเนี่ยนี่ก็สุ่มเสี่ยงจะตกรอบแรกเหมือนกันเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเมื่อคืนจะชนะสเปนได้เอ้ยเสมอสเปนได้ก็ตามเนี่ยใช่ป่ะแต่ว่าเดี๋ยวเชื่อว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ฟอร์มกลับมาแบบได้ลุ้นน่ะด้วยความที่มันเป็นชาติใหญ่นะครับที่มีนักเตะก้าวขึ้นมาโดยตลอดนะครับแต่ไม่เหมือนเบลเยียมไงเบลเยียมเนี่ยลองดูยุคก่อนหน้านี้ก่อนที่ไอ้พวกนี้มันจะมาเนี่ย Golden Generation พวกนี้มันจะกำเนิดเกิดขึ้นมาเนี่ยเบลเยียมมันก็เป็นทีมแบบโอ้โหบอลโลกก็ตกรอบเรียงเรียกว่ารัวๆกันมาเลยอะนะครับบอลยุโรปก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จไม่ได้อะไรนะครับก็เป็นชาติแบบไม่ได้แบบสำคัญกับอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นชาติมหาอำนาจในวงการลูกหนังจนกระทั่งได้ Golden Generation พวกนี้มานี่แหละนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหหายากนะนะครับที่มันจะมีทีมสักทีมหนึ่งที่มีซุปเปอร์สตาร์ในระดับโลกอยู่ในทีมกันหลายคนแบบนี้โดยเฉพาะสามคนที่เป็นแกนเลยก็คือเควิน เดอบรอยน์ เอเดน อาซาร์นะครับแล้วก็ติโบคุกตัวนะครับ ซึ่งก็น่าเสียดายตรงที่เอเดน อาซาร์ก็พอออกจากเชลซีไป เขาก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับอย่างเมื่อ ฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเขาก็แบบโอ้โห สภาพร่างกายอะไรต่างๆมันก็โรยราไปเยอะนะครับแต่ว่าเนี่ยก็เป็นจุดที่ น่าเสียดายจริงๆสำหรับเบลเยียมนะครับถ้าให้มองปัญหาของเบลเยียมจริงๆอ่ะผมมองว่ามันอยู่ที่โค้ชด้วยส่วนหนึ่งนะครับถ้าไม่นับฟุตบอลโลกครั้งนี้นะนะครับฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็อย่างผมมองว่าอย่างที่เควิน เดอบรอยน์บอกนั่นแหละว่านักเตะมันเลยจุดพีคกันไปแล้วนะครับแต่ช่วงที่เขาพีคๆอ่ะนะครับส่วนหนึ่งเลยที่เบลเยียมไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะโรเบโตมาร์ติเนสเนี่ยมันไม่เก่ง นะครับมันไม่เก่งขนาดนั้นไงนะครับคือน่าเสียดายว่าทีมอย่างเบลเยียมเนี่ยมันเป็นทีมแบบระดับลุ้นแชมป์ทุกรายการช่วงนั้นน่ะนะครับช่วงแบบประมาณปี สองพัน พันสิบหก เป็นต้นมาเนี่ยนะครับจนกระทั่งประมาณสักสองถึงยูโรครั้งที่แล้วเนี่ยเบลเยียมมันได้ลุ้นแชมป์ตลอดไม่ว่าจะรายการไหนก็ตามเนี่ยนะครับน่าเสียดายว่าถ้าเขาได้โค้ชที่ดีกว่านี้นะครับก็อาจจะไปถึงแชมป์ก็ได้นะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายกันในตอนนี้ไงนะครับคือมาร์ติเนสเนี่ยก็เป็นกุนซือที่มีฝีมือในระดับหนึ่งนะครับแต่ด้วยความที่เขาไม่เคยประสบความสำเร็จในระดับแบบ เรียกว่าพาทีมเป็นแชมป์อะไรเลยอ่ะนะครับ อาจจะมีวีแกนนะเป็นแชมป์ถ้วยอะไรบ้างนะครับก่อนหน้านี้ก็มีสวอนซีใช่ไหมเอเวอร์ตันเลยก็ตามที่มัน มันแบบเป็นเกรดแบบกลางๆอ่ะของอังกฤษนะครับซึ่ง ความกดดันอะไรต่างๆมันก็อีกแบบหนึ่งไงนะครับคือเขาคุมทีมพวกนี้ความกดดันมันก็คือทำไงก็ได้ให้มันรอดตกชั้นหรือผลงานแบบมากลางๆตารางอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ทีมอย่างเบลเยียมเนี่ยมันต้องการเป็นแชมป์อ่ะนะครับซึ่งมันต้องการโค้ชอีกแบบหนึ่งนะครับโค้ชที่ วิธีการเล่นก็จะจะคนละแบบซึ่งก็เนี่ยจริงๆเบลเยียมมีศักยภาพพอที่จะไปถึงตรงนั้นได้นะครับกับขุมกำลังที่พวกเขามีนะครับถ้าได้โค้ชที่มันถูกต้องที่ใช่ นะครับก็อาจจะประสบความสำเร็จนะครับในช่วงนั้นนะนะครับช่วงช่วงช่วงเนี่ยช่วงสองพันสิบหกถึงสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับแต่พอเลยตรงนั้นไปแล้วจริงๆก็ต้องรวมจริงๆว่าไปก็รวมตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่ด้วยนะเบลเยียมตอนนั้นก็เริ่มก้าวขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มก้าวขึ้นมาแล้วก็เนี่ยพอผ่านตรงนี้ไปแล้วปุ๊บก็ Golden Generation ชุดนี้ก็เริ่มแก่ นะครับมาครั้งนี้ก็เหมือนที่เควินเดอบรอยน์พูดเลยแหละผมก็เห็นด้วยว่าไม่มีโอกาสหรอกแล้วก็สิ่งที่เบลเยียมแสดงให้เห็นออกมาในสองเกมที่ผ่านไปก็ชัดเจนว่าสภาพร่างกายพวกเขาสู้กับทีมอื่นไม่ได้นะครับแม้กระทั่งนัดแรกที่คุณเจอแคนาดาทีมที่เพิ่งกลับมาเล่นฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในรอบตั้งกี่สิบปีอ่ะ คุณยังเล่นสู้มันไม่ได้เลยนะครับถึงจะชนะก็ตามอ่ะนะครับก็แบบโอ้โหเนี่ย คือมันก็ เป็นสิ่งที่ น่าน่าเสียดายนะครับที่ Golden Generation แต่กลับไม่มีอะไรติดมือเลยนะครับไม่ได้มีความสำเร็จอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับทีนี้ ถามว่าเบลเยียมนะครับหมดจากยุคพวกนี้แล้วนะครับสภาพพวกเขาจะเป็นยังไงผมก็อยากจะบอกว่าคิดว่านะนะครับคือมันก็น่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะเบลเยียมนะครับเพราะว่าถ้าลองลองดึงเอาเดอบรอยน์ออกลองดึงเอาอาซาออกนะครับสมมติคนนี้เลิกไปคือบอกคุกตัวออกนะครับแล้วคุณไปดูรายชื่อในทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ เหนือชั้นไม่ได้ดูดีไม่ได้ไม่ได้แบบเหนือกว่าชาติอื่นนะนะครับอ่ะหลายๆคนบอกอาจจะมันก็นี่ก็ยังมีทอสซาอยู่นะครับมีใครอีกหลายๆคนอะไรเงี้ยแต่โหถ้าพูดกันตามตรงนะไอเด็กฮอลแลนด์หลายๆตัวยังดูดีกว่าอีกใช่ไหมล่ะนะครับคือเบลเยียมก็ต้องยอมรับว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันก็เป็นชาติประมาณแบบ B B บวกของยุโรปอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอาศัย กลุ่มคลาสที่มันมาพร้อมกันจริงๆนะครับคือต่อให้อาซาอ่ะไม่ใช่อาซาทรอสซาเก่งยังไงก็ตามแต่แต่เขาก็ได้ในระดับหนึ่งใช่ป่ะจะมาเป็นตัวเดอะแบกของทีมอะไรก็อาจจะยังไม่ใช่นะครับแล้วลองไล่ไล่ดูนักเตะช่วงที่เรียกมาติดทีมหลังๆเนี่ยนะครับพวกดาวรุ่งอะไรทั้งหลายแหละก็ไม่ได้มีคนที่จะยืนระยะนะครับคงเส้นคงวาอะไรพอที่จะมาแบกทีมอะไรได้ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะว่าจบทัวร์นาเมนต์นี้สมมุติถ้าเลิกเลิกกันไปนะครับเควินบอยบอกเบื่อแล้วไม่ไหวแล้วเลิกนะครับอาซาสภาพร่างกายก็ย่ำแย่เหลือเกินก็อาจจะเหลือติโบคุกตัวนะครับผู้รักษาประตูตอนนี้อายุสามสิบก็อาจจะยังเฝ้าเสาได้อีกสักพักนะครับแต่ว่าความที่จะมาเป็นทีมระดับลุ้นแบบนี้นะครับของเบลเยียมมันก็น่าน่าจะหมดไปแล้วล่ะนะครับโอ้ก็ น่าเสียดายแต่ถามว่ามันจะหายไปเลยนะครับเหมือนกับพวกแบบบัลแกเรียหรือว่าโรมาเนียไหมก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับคือแฟนบอลสมัยนี้อาจจะจำไม่ได้นะแต่ว่าไอ้สองชาตินี้นะครับก็คือบัลแกเรียกับโรมาเนียเนี่ยมีช่วงหนึ่งมันเก่งมากนะครับโดยเฉพาะบัลแกเรียอย่างเงี้ยนะครับฟอร์มเคยยอดเยี่ยมมากๆนะครับเคยชนะเยอรมันได้ด้วยใช่ไหมถ้าจำกันได้ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นอาศัยช่วงเวลาแบบนี้แหละก็คือจะมีจะมีตัวดีๆขึ้นมาพร้อมๆกัน นะครับอย่างของบัลแกเรียตอนนั้นก็มียอร์ดานเลชคอฟใช่ไหมมีคาซิเมียร์บาลาคอฟมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาพร้อมๆกันเลยแล้วมันก็จะทำให้ผลงานของทีมมันดีนะครับแต่พอช่วง ถัดจากนั้นอ่ะนะครับด้วยความที่ชาติแบบอาจจะไม่ได้เป็น เรียกว่ามหาอำนาจของวงการลูกหนังหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ผลิตนักเตะขึ้นมาไม่ทันนะครับมันอาจจะมีตัวที่มันดีเด่มากๆอ่ะอย่างอย่างของบัลแกเรียก็มีอย่างดิมิทาเบอร์บาตอฟเงี้ยที่ก็โดดเด่นสุดๆแต่มันก็ตัวเดียวมันแบกไม่ไหวไงใช่ไหมล่ะนะครับหรือโรมาเนียอย่างเงี้ยนะครับก็มีช่วงหนึ่งก็มีจอร์จี้ฮาจี้มีโปเปสคูมีอะไรพวกเนี้ยนะครับตอนนั้นก็ผลงานดีขึ้นมาใช่ไหมนะครับแต่พอ เอ่อหมดพวกนี้ไปอ่ะนะครับมันก็กลับไปฟุบเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ นี่แหละนะครับก็ต้องดูนะครับเหมือนอีกชาติหนึ่งเนี่ยอย่างโปแลนด์อย่างเงี้ยนะครับโปแลนด์มันก็เคยเด่นขึ้นมาแล้วมันก็หายไปนะครับแล้วมาช่วงนี้นะครับก็มีตัวดีๆขึ้นมานะครับนำโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อย่างเงี้ยนะครับมันก็ก็ผลงานก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับก็เริ่มได้ไปเล่นรายการเมเจอร์บ่อยๆนะครับแต่ว่าเนี่ยถ้าหมดเลวานดอฟสกี้ไปก็ต้องดูอะนะครับว่าสุดท้ายทีมมันจะจะไปไหนกันต่อนะครับซึ่งก็เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของเบลเยียมที่ก็ เสียดายเหมือนกันนะครับถ้าพวกเขา ไปได้ถึง ไกลกว่านี้นะครับในฟุตบอลรายการก่อนหน้านี้นะนะครับโอ้มันก็น่าจะยิ่งยิ่งเพิ่มความเป็น Golden Generation ให้กับพวกเขาเข้าไปอีกอะนะครับแต่ว่าพอมันไปไม่ถึงเนี่ยมันก็ อาจจะเป็นแค่แบบตำนานที่ให้คนพูดถึงในอนาคตนะครับว่ามียุคหนึ่งเบลเยียมมันเคยมีนักเตะแบบนี้นะนะครับนักเตะดีๆที่มารวมตัวกันแบบนี้แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเท่าไหร่แต่ยังไม่ได้ตกรอบนะไม่แน่นะครับทัวร์นาเมนต์นี้อาจจะไป ไปถึงแชมป์หรือว่าเข้ารอบชิงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะนะครับมันก็ยังไม่ได้ตกรอบหรอกแต่ว่าดูจากฟอร์มการเล่นสองนัดแรกนะครับแล้วก็บรรยากาศในทีมที่ก็มีตอบโต้กันไปมานะครับเควินเดอบรอยน์แล้วก็ยันแฟร์ตองเก้นไงยันแฟร์ตองเก้นก็มาบอกว่าอ๋อก็ที่แพ้เพราะว่าตัวรุกแก่เกินไปหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยนะครับคือก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศในทีมมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ดูทรงแล้วก็น่าจะสิ้นสุดตำนานแล้วล่ะนะครับสำหรับ Golden Generation ของเบลเยียมแล้วก็ ก็คงต้องใช้เวลาอีกนานเหมือนกันนะครับกว่าเบลเยียมจะมีทีมแบบนี้อีกนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ